สวัสดีครับผม รายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ พระเก่าๆบ้านๆสวยๆนะครับ หลายรายการนะครับ EP ที่ 150 นะครับ คลิปนี้นะครับ หนุยพระบ้านยอดนิยมนะครับสวยๆมาใหม่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ EP ที่ 150 ครับ พระเครื่องยอดนิยมเก่าๆโบราณนะครับ รวมพระเครื่องนะครับทั่วประเทศนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ สุดยอดพระเก่าสวยโบราณนะครับ รายการแรกเป็นรูปหล่อนะครับ พระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งโบราณนะครับ กิ่งปวเรศครับ พร้อมช่อนะครับ พร้อมก้านชนวนนะครับ ตัดไม่สุดนะครับ น่าจะเป็นองค์พระประธานองค์กลางนะครับ องค์ยอดครับ พระกิ่งปวเรศโบราณนะครับ สภาพสวยงามครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ ก้านชนวนนะครับ ใหญ่มากนะครับ น่าจะเป็นองค์ยอดนะครับ องค์นี้นะครับ ท่านใดได้ไปก็สุดยอดในด้านหน้าที่การงานทุกอย่างนะครับ พระกิ่งโบราณครับปวเรศนะครับ พระกิ่งปวเรศสร้างหลายยุคหลายรุ่นหลายปีนะครับ องค์นี้จัดว่าสวยเดิมนะครับ พระกิ่งเก่าครับ แต่ไม่มีกิ่งนะครับ เพราะว่ายังติดก้านชนวนนะครับ ของบ้านๆเก่าๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระเจ้าตากสิน สร้างและปลุกเสกโดยเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ 2493 นะครับ หล่อโบราณนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆกษัตริย์นักรบของประเทศไทยนะครับ กู้บ้านกู้เมืองนะครับ กู้ชาตินะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆนะครับ ท่านใดศรัทธาบารมีท่านนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับนำไปตั้งหิ้งบูชาหรือคล้องใช้นะครับ รูปหล่อพระเจ้าตากสินครับ สร้างและปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ เมื่อปี 2493 ครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ A นะครับ เนื้อทองแดงครับ พิมพ์นิยมนะครับ สวยเก่าเดิมๆครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปี 05 ครับ สภาพบ้านๆเก่าๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ ปี 05 สภาพสวยคมชัดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าแห้งเดิมๆนะครับ เตารีดใหญ่นะครับ ปี 05 ครับ สวยงามมากนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ มีรอยแต่งตะไบเก่าขอบข้างนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงครับ เดิมๆนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะครับ ปี 05 นะครับ ปั๊มซ้ำนะครับ พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำสภาพสวยงดงามนะครับไร้ที่ตินะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ เตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำแต่ไม่ปั๊มนะครับ ไม่ปั๊มซ้ำนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เตารีดใหญ่ยอดนิยมครับ ปี 05 สภาพบ้านๆเก่าๆแห้งๆครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมครับ มาชมพระชุดเบญจภาคีกันบ้างนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อเก่าจัดสุดๆครับ เนื้อเทาดำนะครับ องค์นี้นะครับ สุดยอดในชุดเบญจภาคีนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรเลี่ยมพร้อมใช้ครับ ด้านหลังจะเป็นขดหอยนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อละเอียดหนึกนุ่มมีแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อสวยงดงามนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ อยู่ในกรอบเก่านะครับ พระซุ้มกอครับสวยๆแห้งๆเก่าๆ หลังเป็นขดหอยเก่านะครับ มาใหม่ๆนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระซุ้มกอหนึ่งในชุดเบญจภาคีครับ ยังมีพระเก่าๆนะครับสวยๆอีกหลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1นะครับ เนื้อเก่าและแห้งมากๆนะครับ พระมีรอยลงรักเก่าครับ บางๆนะครับ เนื้อสวยงามครับ พระสมเด็จองค์ที่1นะครับ ของดีๆสวยๆนะครับ EP ที่ 150 นุ้ยพระเครื่องยอดนิยมนะครับ เก่ามากๆนะครับ องค์นี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยงามมากครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของเด็ดๆสวยๆนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับ องค์ที่1คราบความเก่านะครับ ปกคลุมทั้งองค์นะครับ รอยลงรักบางๆนะครับ รักแดงนะครับลำดับที่1ครับ พระสมเด็จ ต่อไปเป็นองค์ที่2นะครับ เนื้อเก่าสวยครับลำดับที่2สุดยอดแห่งความงามนะครับ ต้ององค์นี้เลยนะครับ เก่ามากๆครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยสมบูรณ์นะครับ องค์ที่2 เนื้อแห้งมากๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ที่สำคัญนะครับจะเห็นมวลสารเก่าเยอะนะครับ หลายชนิดนะครับ มวลสารจัดมากนะครับ ลำดับที่2ครับ พระสมเด็จยอดนิยม สภาพนางฟ้านะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่3ครับ มีมวลสารสวยงามนะครับ พระบ้านๆเก่าๆองค์ที่3สวยและสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่3ได้เก่าเดิมนะครับ องค์พระคมชัดนะครับ พระเกศเรียวแหลม และบางนะครับ มีน้ำหนักนะครับ ลำดับที่3ครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมสวยๆสนใจกันแล้วไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็มาชมหลวงพ่อทวดนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งรายการนะครับเตารีดเล็กนะครับ หน้าอาปาเช่ปี05ครับ มาพร้อมดินเบ้าเก่าๆเดิมๆนะครับ ยอดนิยมประสบการณ์สูงครับเตารีดพิมพ์เล็กนะครับ หน้าอาปาเช่ปี05ครับ สภาพเดิมๆนะครับ เนื้อสวยงามเป็นพิเศษนะครับ องค์นี้นะครับ ผิวแดงๆเก่าๆแห้งๆ ผ่านการใช้น้อยมากนะครับ เป็นชุดยอดนิยมประสบการณ์สูงครับ หล่อช่อเก่านะครับ เนื้อสวยงามนะครับ เป็นองค์ที่3ของรายการวันนี้นะครับ พิมพ์เล็กครับเตารีดเล็กครับ หลวงปู่ทวดหน้าอาปาเช่ สภาพเก่าๆสวยๆครับ ต่อไปก็มาชมเกจิอาจารย์นะครับ ภาคกลางนะครับ จังหวัดนครสวรรค์แหนบสกรีนลงยาครับ ประมาณปี 08 นะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ สภาพยังสวยนะครับ พุทธคุณก็สมชื่อนะครับ กันไฟกันภัยทุกอย่างนะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับ จังหวัดนครสวรรค์ เกจิอาจารย์สายตรงหลวงพ่อเดิมนะครับ สภาพยังสวยนะครับ เกจิยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่าหายากสุดๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธพระประธานนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ สุดยอดเกจิเก่าภาคตะวันออกนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวพิมพ์พระประธาน 2481 ด้านหลังจะเป็นมณฑปนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทองเก่าๆสวยๆครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยงามนะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ สวยคมชัดนะครับ เนื้อทองแดงเก่าๆแห้งๆครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อเตียงนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับ วัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตร เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับกระไหลเงินเก่า หลวงพ่อเตียงนะครับ หรือพระครูพิพัฒน์ธรรมคุณนะครับ สภาพสวย สภาพยังพอสวยนะครับ ผ่านการใช้มานะครับ หลังยัน เหรียญรุ่นนี้สร้างมาปี 2512 ครับ หลวงพ่อเตียงยอดนิยมนะครับ จังหวัดพิจิตรครับ ปี 12 ประสบการณ์โชคโชนนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อเกจิ ยอดนิยมจังหวัดชัยนาทนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศครับ และได้รับความนิยมสูงมากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทครับ สภาพยังสวยนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลังยันครับ รูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ประมาณปี 10 นะครับ วัดโคสิตาราม ก้นปาดวงเดือนนะครับ เก่าสวยครบชัด นานๆจะมีเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ รูปเหมือนปั๊มนะครับ ยอดนิยมหลวงพ่อกวยครับ จังหวัดชัยนาท สนใจเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับ ทั้งเมตตามหานิยมนะครับ สุดยอดครับ แล้วก็เหรียญเกจิชื่อดังนะครับ สภาพใช้มานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ 2482 ผิวโลหะนะครับ เก่าสวยงามมากนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ 2482 ขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมเก่าครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์ดอกจันโค้งแตกนะครับ สภาพคมๆสวยๆหลวงพ่อเดิมนะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อทองแดงแห้งๆเก่าๆท่านใดชื่นชอบและศรัทธาบารมีนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญประสบการณ์สูงครับ ห่วงเชื่อมเก่านะครับ 2482 ยังสวยนะครับถึงจะผ่านการใช้มานะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ เมืองลพบุรีนะครับ พระซุ้มนครโกษาครับ รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งเนื้อชินเงินและพระเนื้อดินเก่า ซึ่งเป็นพระกุโบราณนะครับ อายุร่วมพันปีครับ พระซุ้มนครโกษาครับ สภาพบ้านๆเก่าๆเดิมๆนะครับ พระเนื้อดินพระกรุยอดนิยมครับ จังหวัดลพบุรี ซุ้มนครโกษา เป็นพระมหามงคลสูงนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ ซุ้มนครโกษาครับ หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ นานๆมาทีครับ ต่อไปก็เป็นพระกุชื่อดังนะครับ อีกกุหนึ่งนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระกุวัดจุฬามณีครับ พิมพ์สามหน้านะครับ เป็นพิมพ์ชินราช พิมพ์พระลีลาอัฏฐารสแล้วก็พิมพ์นางนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระกุโบราณยอดนิยมนะครับ ตามประวัติก็ซึ่งเป็นพระที่พระฤาษีสร้างไว้นะครับ กุวัดจุฬามณีนะครับ และเป็นพิมพ์ที่หายากมากนะครับ พิมพ์สามหน้า สวยสมบูรณ์นะครับ ยอดนิยมนะครับ เก่าๆสวยๆครับ กุวัดจุฬามณีพิษณุโลกครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ อายุก็600-700 ปีนะครับ ตามประวัตินะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งโบราณนะครับ กิ่งปวเรศนะครับ สวยงามน่ารักนะครับ พระกิ่งโบราณยุคเก่า กิ่งปวเรศ กิ่งป่าพ่อนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ด้านหลังจะเขียนบอกชัดเจนนะครับ กิ่งป่าพ่อร5ครับ กิ่งปวเรศนะครับ หน้าใหญ่ๆสวยๆ พระหล่อโบราณนะครับ เก่า สวยงามหายากนะครับ กิ่งป่าพ่อโบราณครับ ยุคแรกๆนะครับ น่าจะสร้างและปลุกเสกที่วัดบวรนะครับ สมัยก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ได้ลำได้หนานะครับ หน้าใหญ่ๆสวยๆครับ กิ่งโบราณปวเรศครับ เม็ดประสกนะครับ เป็นตัวต่อเก่านะครับ เต็มนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระกิ่งปวเรศครับ ยุคแรกนะครับ ต่อไปก็สุดยอดหายากนะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนานๆมาทีนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ครุฑครับ ขี่หนุมานนะครับ หนุมานใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดอยุธยานะครับ สวยเดิมนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ผงพุทธคุณนะครับยังเต็มอยู่นะครับ หลวงพ่อปานยอดนิยมนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สภาพเดิมๆเก่าๆแห้งๆธรรมชาตินะครับ เกจิยอดนิยมบ้านๆนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดๆนะครับ พิมพ์ขี่หนุมานใหญ่ครับ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับ เมตตาค้าขายแล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยพระวัดพับนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก คราบเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจรายการไหนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน พระเครื่องยอดนิยมนะครับ EP ที่ 150 ยังมีหน้ามีตานะครับ เดิมๆนะครับ พระวัดพับตุ๊กตาเล็กครับ สวยงามนะครับ พร้อมคราบเก่าๆเดิมๆครับ สุดยอดความสวยและคลาสสิกนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ 062-0176742 ครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมหลายรายการนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม